สวัสดีค่ะ ครูชื่อพจนพรสมพงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพระธาตุ สพปสุพรรณบุรีเขตหนึ่งค่ะ ที่ปรึกษาครั้งนี้นะคะ คือ ผู้อำนวยการสุภัตรามูลละอองค่ะ วันนี้ ครูจะมาสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก บทที่หนึ่ง หรมและครน ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ค หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ตรงกับตัวชี้วัดที่อะไรคะ ตรงกับตัวชี้วัดป หกทับสี่ เกี่ยวกับการหาหรมของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวนค่ะ แล้วก็ ตรงกับตัวชี้วัดที่ป หกทับห้า หาครนของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวนอีกเช่นกันนะคะ คราวนี้ ก่อนที่เราจะเรียนกัน ก่อนอื่นเราก็มาฝึกคณิตคิดสนุกกันก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษทดเลยนะคะ นะเอาเรามาดูข้อหนึ่งกันค่ะ ข้อหนึ่ง สองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนคิดเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 นะคะ ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ข้อสอง สามยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ คิดเลยนะคะ คิดเลยนะคะ อ่ะต่อไปข้อสาม สามยกกำลังสาม คูณด้วยสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะอ้าวเราต่อกันด้วยข้อสี่กันเลยนะคะ ข้อสี่ สี่บวกด้วยห้ายกกำลังสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ห้า ข้อห้านะคะหกยกกำลังสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอาให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 เสร็จแล้วยังคะ อ่าเสร็จแล้วนะเอานี้เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ นะตรวจกับเฉลยได้เลยค่ะนักเรียน อ่าข้อหนึ่งนะคะสองยกกำลังสามก็คือสองคูณกันสามตัวก็คือสองคูณสองคูณสองมีสองอยู่สามตัวคูณกันเราก็คูณออกมาสอง สอง สี่ สี่ สอง แปดคำตอบสุดท้ายคือแปดคือเรามาเรียนรู้เรื่องเลขยกกำลังนั่นเองเราต้องแปลงจากกำลังออกมาเป็นว่าอะไรคูณกัน ต่อไปข้อสองเลยค่ะสามยกกำลังสองก็คือสามคูณสามก็เท่ากับเก้า นะคะต่อไปข้อสาม สามยกกำลังสามแล้วก็คูณด้วยสอง ก็คือมีสามคูณกันสามครั้งสามคูณสามคูณสามคูณต่อด้วยอีกสองแถมมา เราก็คูณเข้าไปสาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสองก็เป็นห้าสิบสี่นะคะเอาต่อด้วยข้อสี่ สี่บวกได้ห้ายกกำลังสองนะคะ ก็คือสี่บวกด้วยเราใส่วงเล็บซะหน่อยเราต้องทำคูณก่อนเพราะห้ามันคูณกันห้ายกกำลังสองคือห้าคูณห้า เราเอาทำการคูณก่อนนะคะห้า ห้าก็ยี่สิบห้าแล้วก็บวกด้วยสี่ก็เป็นยี่สิบเก้า ต่อไปข้อห้า หกยกกำลังสี่ ก็คือมีหกคูณกันอยู่สี่ตัวหกคูณหกคูณหกคูณหก ก็คูณออกมาหกคูณหก สาม หกคูณหกต่อคูณหกต่อก็จะได้เยอะหน่อยข้อนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะได้มาต่อกันเลยนะคะ นะต่อไปเรามาร้องเพลงการหาหรมและครนกันก่อนที่จะเรียนนะคะทำนองเพลงเด็กปั๊มค่ะ เนื้อร้องพจนพรสมพงศ์คือครูเป็นผู้แต่งเองนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม คอยจะหรมสักทีหาดูให้ดีๆว่าทำอย่างไร และการหานั้นแยกตัวประกอบยังไงหรือจะตั้งหารก็ทำได้ หาตัวหารร่วมทั้งหมดที่มีคูณกันเข้าไปสิเสร็จพิธีตอบเลยส่วนครนนั้นเอาหมดทั้งตัวเหมือนตัวเหลือคูณกันเข้าไปก็เป็นเศษกันตอนแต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 นคราวนี้เรามาเรียนกันเลยนะคะเรื่องการหาหรมและครนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำว่าหรมและครนกันก่อนนะคะใครทราบบ้างไหมว่าหรมและครนหมายถึงอะไรคะ อ๋อเก่งมากค่ะ นักเรียนคนที่ตอบหรือไม่ตอบก็มาเราก็มาดูกันว่าหรมของจำนวนนับสองจำนวนหมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หารจำนวนนับทั้งสองจำนวนนั้นลงตัว แล้วครนล่ะคะครนของจำนวนนับสองจำนวนหรือสามจำนวนก็แล้วแต่หมายถึงจำนวน นับที่น้อยที่สุดที่จำนวนนับสองจำนวนนั้นหรือสามจำนวนนั้นหารได้ลงตัว ตอนนี้เรามาไปดูวิธีหาหรม ว่ามันมีทั้งหมดสามวิธี เราไปดูกันเลยนะคะนะวิธีแรกนะคะก็คือการหาหรมโดยวิธีหาตัวประกอบค่ะ ตัวอย่าง จงหาหรมของหก แปดและสิบ นะคะมาดูตัวอย่างของครูก่อนเลยนะคะ เราก็มาดูวิธีทำหก เราดูว่าคำว่าตัวประกอบคือมีอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบของหกหรือที่หารเลขหกได้ลงตัวนั่นเองเราเรียนเรื่องการหาตัวประกอบไปแล้วนะคะ หกมีตัวประกอบก็ได้แก่หนึ่ง หนึ่งหารได้ลงตัวทุกจำนวนอยู่แล้วนะคะ สอง สาม แล้วก็ตัวโจทย์เองหรือตัวมันเองคือหก เพราะนั้นหกมีหารลงตัวอยู่สี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หก แล้วส่วนเลขแปดเรามีตัวประกอบได้แก่อะไรบ้าง ก็มีหนึ่ง สอง สี่ แปด หมดแล้วแค่ถึงตัวโจทย์ที่ให้มาไม่ต้องมากไปฝั่งนี้แล้วนะคะสิบมีอะไรมั่งเอ่ยนะก็มีหนึ่ง สอง ห้า และก็สิบ คราวนี้แต่ละจำนวนที่ให้มาทั้งหกทั้งแปดทั้งสิบเรามาดูว่าอันไหนที่มันตรงกันหรือใช้ร่วมกัน ก็มีเลขหนึ่งกับเลขสอง ที่เหมือนกันทุกจำนวนเลยหนึ่งหารทั้งหกได้แปดได้สิบได้สองก็หารหกได้แปดได้สิบได้ เพราะนั้น ตัว ประกอบร่วมก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองมีสองตัวนะคะมันใช้ร่วมกันมีแค่สองตัวนอกจากนั้นมันไม่ร่วมกันทั้งสามจำนวน เพราะฉะนั้นคำว่าหรมหรือหารร่วมมาก ของหก แปดและสิบ ที่มากที่สุดเราก็ไปดูตรงบรรทัดเลขหนึ่งกับเลขสองที่มันมีตัวร่วมอยู่สองตัวคือหนึ่งกับสองแต่ตัวที่มากที่สุดระหว่างหนึ่งกับสองก็คือเลขสอง เพราะนั้นหรมก็คือเลขสอง ต่อไปเราไปดูวิธีต่อไปกันเลย นะคะวิธีหาหรมโดยวิธีแยกตัวประกอบมั่งค่ะว่าคำตอบจะเท่ากันไหมตัวอย่างจงหาหรมโจทย์เดิมหก แปดและสิบ วิธีทำหก เราก็แยกตัวประกอบโดยเอาจำนวนเฉพาะคูณกันค่ะหกได้สองคูณสาม ส่วนแปด สองคูณสองคูณสองเท่ากับแปด สิบ สองคูณกับห้าเท่ากับสิบ ดังนั้นหรมคือตัวหารที่ร่วมของหก แปดและสิบ นะที่ร่วม ทุกตัวที่หารได้ทั้งสามจำนวนเลยมีตัวเดียวคือเลขสอง นะคะ นอกจากนั้นไม่ได้มีครบทุกจำนวนต้องหารหกได้ด้วยแปดได้ด้วยสิบได้ด้วยต่อไปเราไปดูวิธีต่อไปเลยวิธีที่สามหรือวิธีสุดท้ายกันเลย นะคะการหาหรมโดยวิธีตั้งหารค่ะเราไปดูนะคะโจทย์เหมือนเดิมนะคะ หาหรมของหก แปดและก็สิบเราก็ตั้งหารเลยนะคะหก แปดและก็สิบเราเอาอะไรมาหารได้สองนะคะสองหารหกก็ได้สามครั้งต่อไปสองหารแปดสิคะ ตอบได้ไหมอ่าเก่งมากก็ได้สี่ครั้ง แล้วสองหารสิบล่ะคะ อ่าใช่เลยได้ห้าครั้งเพราะนั้นมีเลขอะไรอีกที่สามารถหารทั้งสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าได้ลงตัวทั้งสามจำนวนไม่มีไม่มีเราก็ขีดเส้นสองเส้นจบ เพราะนั้นหรมของหกแล้วก็แปดแล้วก็สิบโดยวิธีตั้งหารก็คือคำตอบก็คือเลขสองคือตัวหารที่ใช้ร่วมกัน ที่มากที่สุด เพราะนั้นครบแล้วทั้งสามวิธี นะคะคำตอบก็เลยรู้ว่าเป็นตัวหารร่วมมากมีสามวิธีนะคะ แล้วต่อไปคราวนี้เราไปดู นะคะว่า มี การหาครนกันว่า ต่อไปเรามาดูว่าวิธีหาครนเนี่ย เราก็มีสามวิธีด้วยด้วยกันอ้าวเราไปดูกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาหาครนกันนะคะมีสามวิธีเหมือนกันวิธีแรกโดยวิธีหาผลคูณค่ะนะคะตัวอย่างจงหาครนของสี่ หกและก็แปดนะคะก็เรามาดูวิธีทำนะคะ การหาครนคือหาผลคูณสี่เราก็ท่องมาเลยแม่สี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สิบหก พอสุดท้ายนะคะเราก็จะมีจุดจุดจุดสามตัวนะหกเราก็ท่องไปแม่หก แปดก็ท่องแม่แปดไปไอ้จุดจุดต่อท้ายสามตัวนี่คือให้รู้ว่ายังมีอีกนะคะแม่สี่คูณคูณ เราก็เลยมีจุลภาคแล้วก็มีจุดจุดจุดอยู่อีกสามจุดเพื่อให้รู้ว่ายังมีตัวข้างหน้าที่คูณได้อีกไม่มีที่สิ้นสุดนะคะการคูณนะคะแล้วตอนนี้เราก็มาดู ว่าตัวไหนทั้งสี่ทั้งหกทั้งแปดที่ใช้ร่วมกัน นะก็มียี่สิบสี่แล้วก็มีสี่สิบแปด แล้วก็เราก็มาดูอันทั้งยี่สิบสี่และสี่สิบแปดมันคือตัวคูณที่ใช้ร่วมกัน นะคะยี่สิบสี่ตัวแรกต่อมาสี่สิบแปดแล้วก็จะมี จุลภาคแล้วก็จุดจุดจุดแสดงว่ายังมีร่วมอีกข้างหน้า นะเรายังคูณต่อได้ไม่มีวันรู้จบตอนนี้เราไม่ต้องการตัวข้างหน้ามากมายเราได้สองจำนวนที่มันใช้ร่วมกันแล้วเราพอแล้ว คราวนี้คำว่าตัวคูณร่วมเราก็ดูตรงตัวคูณร่วมเนี่ยมียี่สิบสี่และสี่สิบแปดและมีตัวข้างหน้าอีกนะที่ละไว้ในฐานเข้าใจว่าจุดจุดจุดดังนั้นตัวคูณร่วมคำว่าน้อยที่สุดหรือย่อว่าครนคือตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่ระหว่างยี่สิบสี่กับสี่สิบแปดน้อยที่สุดก็คือเลขยี่สิบสี่นั่นเองคือจำนวนแรกที่เราเจอก็คือน้อยที่สุดแล้ว นะคะ คราวนี้คำตอบก็คือยี่สิบสี่ ต่อไปเราไปดูวิธีต่อไปกันบ้างนะคะการหาครนโดยวิธีแยกตัวประกอบมั่งนะคะมียังไงโจทย์เหมือนเดิมนะคะสี่หาครนของสี่ หกแล้วก็แปดเรามาดูวิธีทำสี่ก็เท่ากับสองคูณสองแยกตัวประกอบเหมือนกันเลยนะคะเหมือนที่เราแยกตัวประกอบของหรมการแยกตัวประกอบคือจำนวนเฉพาะคูณกันหกก็สองคูณสาม แปดก็สองคูณสองคูณสอง เพราะฉะนั้นตัวที่ใช้ร่วมกันเลยนะที่เหมือนกันทั้งสี่ทั้งหกทั้งแปดก็คือสองเราก็จะวงเลยนะใช้ร่วมกันทั้งสามจำนวนเนี่ยก็คือเลขสอง แล้วมีอีกไหมไม่มีเมื่อไม่มีเราก็ดูที่ใช้ร่วมกันสองบ้างลดไปลดไปหนึ่งแต้มสองอ้าวมี นะคือสี่กับแปดยังใช้ร่วมกันต่อไปไม่มีแล้วที่ใช้ร่วมกันเราก็วงไอ้ที่ เหลือตัวเดียวก็คือเลขสามกับเลขสอง ดังนั้นครนของ สี่ หก แปด ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง แล้วก็คูณ สาม คือตัวร่วมทั้งหมด สาม บรรทัด แล้วก็ สอง จำนวน แล้วก็ที่เหลือจำนวนเดียวก็เอาหมดเลยนะคะ คอรนอจับคูณกันให้หมด สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม คำตอบคือ ยี่สิบสี่ นะคะ ตอบ ยี่สิบสี่ จะสังเกตว่า เอ๊ะ ได้ ยี่สิบสี่ เลย เพราะมันเอาทั้งตัวเหมือนหรือตัวร่วมกัน และตัวที่เหลือเอาหมดเรื่องการคูณ อันนี้ถือว่าน้อยที่สุดแล้วนะคะ ถ้าไม่น้อยที่สุดก็คือเราจะไม่วงเป็นกลุ่ม เราก็จับคูณหมดเลย ตัวเลขก็จะมากกว่านะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะคะ การหาคอรนอโดยวิธีตั้งหาร เรามาดูกันเลย โจทย์เดิมค่ะ หาคอรนอของ สี่ หก และ แปด วิธีทำ เราก็ตั้งหารเลยนะคะ เหมือนตั้งหาร หรมเลย สองหารสี่ก็ได้สอง สองหารหกได้อะไรคะนักเรียน อ้าว ได้สาม หารแปด ได้สี่ เก่งมากค่ะ ต่อไปดูสิคะ หามีเลขอะไรที่หารได้ทั้งสามจำนวน ไม่มีแล้ว ไม่มีลดไปแต้มหนึ่ง จากสามลองลดที่มีเลขอะไรที่หารได้สองจำนวน มีไหม เอามีเลขสอง สองหารสองได้หนึ่ง สาม เลขสามสองหารไม่ได้ เราดึงลงมาเลยค่ะ ดึงสามลงมาเลยหารไม่ได้ หรมดึงไม่ได้นะคะ ก็หารสี่ต่อ เราก็สองหารสี่ก็ได้สอง เพราะฉะนั้นมีอีกไหมคะที่หารได้สองจำนวน ไม่มี เหลือจำนวนเดียวเราไม่หารแล้ว เราขีดเส้นสองเส้นแล้ว เราก็มาสรุปเลยว่า อ่า คอรนอของสี่ หก และแปด ก็คือ เลขสองที่เราใช้ตัวร่วมเป็นตัวหาร แล้วก็เลขสอง แล้วก็เลขสาม หนึ่งก็คูณด้วย แต่หนึ่งคูณตัวอะไรก็ไม่มีความหมาย เราก็เลยคูณด้วยสอง มันก็จะเท่ากับยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นทั้งสามวิธีหกคอรนอตอบเหมือนกันคือยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะมาเปรียบเทียบ การหา หรมและคอรนอ โดยวิธีแยกตัวประกอบโดยใช้โจทย์เดียวกันนะคะ ตัวอย่างจงหา หรมและคอรนอของสี่ หก แล้วก็แปด โจทย์เดียวกันมาดูนะคะ ว่าคำตอบจะไม่เท่ากัน เพราะหา หรมก็ต้องคำตอบหนึ่ง เพราะเกี่ยวกับเรื่องการหารร่วมมาก หาคอรนอก็ต้องอีกคำตอบหนึ่ง เพราะเกี่ยวกับการคูณร่วมน้อยนะคะ เอาเรามาดูกันเลย หา หรมก่อนนะคะ เราก็ดึงสี่มาแยกตัวประกอบได้สองคูณสอง หก แยกตัวประกอบได้สองคูณสาม แปด แยกตัวประกอบได้สองคูณสองคูณสอง คราวนี้เราก็มาดู หรมคือตัวที่ใช้ร่วมกันทั้งสามจำนวนเลย ก็คือเลขสอง นะคะ แล้วก็เลขอื่นก็ไม่มีแล้วที่ใช้ร่วมกันทั้งสามจำนวนเราต้องเอาที่เหมือนกันทั้งสามจำนวนให้มาสามจำนวนก็ต้องเหมือนทั้งสามให้สองก็เหมือนสองให้สี่ก็เหมือนสี่เราเอาแค่สามจำนวนก่อนที่จะเรียนนะคะเพราะนั้นหรมก็จะตอบสองนะคะคราวนี้เรามาดูครนมั่งค่ะนะเราก็ตั้งหารเหมือนเราก็โทษค่ะเราก็แยกตัวประกอบเหมือน เหมือนหรมเลยสี่ก็เท่าเท่ากับสองคูณสอง หกก็เท่ากับสองคูณสามแปดก็เท่ากับสองคูณสองคูณสอง แล้วเราก็มาดูครนคือ ที่ใช้ร่วมกันทั้งหมดมีไหมเอามีคือเลขสอง แล้วก็ไม่มีทั้งหมดก็ดูลดไปแต้มที่มีสอง สองจำนวนเอามีก็เลขสองอีก ที่เหลือก็เหลือจำนวนเดียวก็คือเลขสามกับเลขสอง เราก็จะมาเขียนได้ว่าครนก็คือสองที่เราวงเอาไว้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งสามจำนวนแล้วก็สองอันนี้มีสอง เลขสี่กับเลขแปดใช้ร่วมกันแล้วก็มีเลขสามเหลือจำนวนเดียวก็เอามาด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลขสอง นะคะแล้วก็จับคูณกันให้หมดคำตอบก็คือยี่สิบสี่ ดังนั้นครนก็คือยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีต่อเลยนะครับเราจะเปรียบเทียบกันหาหรมและครนโดยวิธีตั้งหารโจทย์เหมือนเดิมนะคะคือให้หาหรมและครนของสี่ แปดและก็สิบค่ะคราวนี้เรามาดูวิธีทำมาหาหรมก่อนนะคะตั้งหารเลยค่ะนำสี่ แปด สิบ เราหารด้วยเราก็ดูว่าเลขอะไรที่หารลงอ่าเลขสองหารลงหารสี่ ได้สองครั้งสอง ไปหารแปดได้สี่ครั้งสิบหารด้วยสองได้ห้าครั้งมีอีกไหมที่หารได้ทั้งสามจำนวนหารได้ทั้งสองทั้งสี่ทั้งห้าไม่มีเมื่อไม่มีเราก็ขีดเส้นสองเส้นคำตอบก็คือตัวที่ใช้ร่วมกันก็คือเลขสองเพราะนั้นหรมก็คือสอง ก็ตอบสอง แล้วเรามาดูครนมั่งนะคะเราก็ตั้งหารเหมือนหรมเลยสองหารได้อีกแหละทั้งสามจำนวนสองหารสี่ก็ได้สองหารแปดได้สี่หารสิบได้ห้ายังมีหารต่อทั้งสามจำนวนไม่ได้แต่มีหารต่อสองจำนวนมี นะคะเอาสองหารสองหารสองได้หนึ่ง สองหารสี่ได้สอง ห้าสองหารไม่ได้ดึงลงมาเลย นะหรมดึงไม่ได้นะคะครนเอาทั้งตัวเหมือนแล้วก็ตัวที่เหลือเหมือนตามเพลงนั่นแหละเพราะนั้นครนก็คือสอง คูณสอง แล้วก็คูณด้วยสอง หนึ่งก็คูณด้วยนะแต่ไม่มีความหมายเราก็ข้ามหนึ่งไปเลยนะคะคูณห้าจับคูณทั้งหมดได้สี่สิบเพราะนั้นครนคือสี่สิบ นะคำตอบจะไม่เหมือนกันเพราะครนนี่คือเรื่อง คูณร่วมน้อย หรมคือหารร่วมมากนะคะ วิธีมันคล้ายๆกันแต่การเอามาตอบมันต่างกันนะคะข้อไหนหา หรมได้สามารถหา ครนได้ หรมจะใหญ่กว่า ครนแต่ถ้าข้อไหนหา ครนได้อาจจะหา หรมได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะอาจจะหาได้หรือไม่ได้ มีสองกรณีนะคะโจทย์เดียวกันคำตอบก็จะต่างกันคราวนี้เรามาเล่นเกมกันเลยนะคะจงหา หรมและ ครนจากนั้นตอบว่าข้อไหนถูกบ้างนักเรียนก็ดูจากข้อหนึ่ง สี่ แปด ยี่สิบเขาบอก หรมคือสี่ ครนคือสี่สิบถูกไหมไปคิดในกระดาษทดเลยนะคะข้อสอง สิบสองกับสามสิบเก้าเขาบอกว่า หรมคือสาม ครนคือห้าสิบหกข้อสาม ให้หา อ่าคือโจทย์ให้มาสิบห้ากับสี่สิบห้า หรมคือสิบห้าใช่ไหม ครนคือสี่สิบห้าใช่ไหมข้อสี่ให้โจทย์มาสาม ห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หรมคือห้าใช่ไหม ครนคือ หนึ่งพันกับห้าสิบใช่ไหมข้อห้าให้โจทย์มาสี่สิบสี่ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด หรมคือสิบเอ็ด ครนคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบใช่ไม่ใช่อ้าวก่อนนักเรียนจะเล่นเกมนักเรียนหยุดไว้ก่อนนะคะหยุดก่อน เราหยุดไว้หยุดวิดีโอไว้นะคะเมื่อหยุดแล้วก็คิดหาคำตอบและนักเรียนก็ตอบนะคะเมื่อตอบแล้วนักเรียนค่อยเปิดวิดีโอต่อ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะให้เวลาแล้วแต่นักเรียนจะคิดเท่าไหร่ตรงนี้ไม่ได้จับเวลามากมาย อ่าคราวนี้ ถ้าข้อหนึ่งถูกหรือผิดข้อสองเราถูกหรือผิดข้อสามถูกหรือผิดข้อสี่ถูกหรือผิดข้อห้าถูกหรือผิดถ้าข้อไหนถูกก็บอกข้อหนึ่งถูกถ้าข้อหนึ่งผิดก็ข้อหนึ่งผิดนะคะ คราวนี้เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะนะ เฉลยข้อหนึ่งเป็นไงคะ หรมสี่ ครนสี่สิบถูกค่ะ นะคะก็มาดูข้อสองข้อสองผิดนะคะ เอามาดูข้อสามสิคะข้อสามถูก ข้อสี่ล่ะคะเอาถูก ข้อห้าผิดอ่าถูกกี่ข้อคะนักเรียนใครถูกหมดอืมใครผิดข้อหนึ่งใครผิดสองข้อ ใครผิดสามข้อใครผิดห้าข้อไม่มีแสดงว่าเก่งมากคราวนี้ข้อสองผิดคำตอบก็ต้องคืออะไรเรามาดูข้อสองกันนะคะว่าคำตอบต้องตอบเท่าไหร่ ข้อสองหรมตอบสามถูกแล้วแต่ครนต้องตอบหนึ่งร้อยห้าสิบหก ส่วนข้อห้าหรมสิบเอ็ดถูกแล้วแต่ครนต้องตอบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ คราวนี้เรามาสรุปเรื่องหรมและครนกันนะคะ การหาหรมของจำนวนนับอาจทำได้โดยแยกตัวประกอบของจำนวนนับเหล่านั้นแล้วก็หาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนะคะหรือ ตัวหารร่วมมากที่มากที่สุดของจำนวนนับเหล่านั้น หรืออาจทำได้โดยการนำจำนวนมาหารจำนวนนับเหล่านั้น ซึ่งจำนวนที่นำมาหารที่นำมาเป็นตัวหารจะต้องหารจำนวนนับทั้งหมดได้ลงตัว และสามารถตั้งหารพร้อมกันทุกจำนวนได้นะคะ คราวนี้การหาครนล่ะคะ การหาครนของจำนวนนับอาจทำได้โดยแยกตัวประกอบของจำนวนนับเหล่านั้น แล้วพิจารณาหาผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดจากการแยกตัวประกอบนั้น หรืออาจทำได้โดยวิธีการหาร โดยหาจำนวนนับมาหารจำนวนนับเหล่านั้น ได้ลงตัว ได้ลงตัวอย่างน้อยสองจำนวน จนพบว่าตัวหารผลหารที่ได้มีเพียงหนึ่งจำนวนเท่านั้นนะหารไปเรื่อยๆจนเหลือหนึ่งจำนวนเท่านั้นที่หารลงตัว หาครนของจำนวนนับเหล่านั้นหาได้จากการนำตัวหารและผลหารของทุกจำนวนมาคูณกัน นะ ครนนี่เราเอาทั้งตัวที่หารร่วมที่หารทุกตัวที่เราเอามาหารเนี่ยเวลาเวลาเราตั้งหารเนี่ยเอามาคูณกันทั้งหมดทั้งตัวที่เหลือข้างล่างด้วย หรือเศษที่เหลือข้างล่าง เอามาคูณทั้งหมด ถ้าหรมเราเอาเฉพาะตัวหารร่วมมาคูณกัน แต่ตัวที่เหลือทั้งหมดเราไม่เอามา เราตัดทิ้งไปเลย ถ้าหรมถ้าครนเราเอามาด้วยนะคะ ครูก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ